น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านบุญญาติทุกใครผู้เดินทางจากพระนาคมี ครับเชิญครับท่านท่านสาธุ
น้อมกราบโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ อาการทางจิตรอบเมื่อคืนเจ้าค่ะ ช่วงที่เริ่มนั่งก็จะมีองค์นิวรณ์ห้าองค์กามฉันทานิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ ถีนมิทธานิวรณ์อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์เจ้าค่ะ องค์ที่เด่นๆก็จะมีองค์กามฉันทะกับองค์ถีนมิทธะเจ้าค่ะ ก็จะเริ่มมาวิธีหนึ่งองค์ธรรมดับผัสสะอย่างต่อเนื่องสำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกค่ะ ก็ดับผัสสะอย่างต่อเนื่องไปจนสำสำรวมอินทรีย์ไว้ได้แล้วเขาไม่กระจัดกระจายแล้วค่ะ ก็ค่อยอัญเชิญการเจริญมรรควิธีองค์ธรรมที่สององค์ธรรมที่สามองค์ธรรมที่สี่ค่ะ ขั้นกลางด้วยการดับผัสสะค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ก็เจริญมรรควิธีอย่างต่อเนื่องค่ะ จนเริ่ม มีความสำรวมไม่ได้แล้ว องค์นิวรณ์ห้าเริ่มเบาบางลงแล้วก็สงบลงไปแล้วค่ะ ก็ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์เกิดองค์วิตกองค์วิจารเจ้าค่ะ ค่ะ ก็ไม่สนใจกับองค์วิตกวิจารค่ะ ก็เจริญมรรควิธีอย่างต่อเนื่องเจ้าค่ะ อยู่อย่างนี้ค่ะสำรวมอินทรีย์อย่างต่อเนื่องค่ะ เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม แล้วองค์วิตกวิจารที่มีอยู่ก็จากจากเยอะๆก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลงจนเขามีจังหวะที่เขาสงบลงไปค่ะพอเขาสงบลงไปก็ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังทั้งหลายบริบูรณ์เกิดองค์มารผู้มีบาปเข้ามาดลจิตค่ะแล้วก็มาสิงกายผมก็คือมาทำให้เกิดอาการคันที่จมูก คันที่จมูกแล้วก็ มีอาการเจ็บแทงเจ็บแทง อะไรมาแทงตามร่างกายเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่สนใจก็เจริญมาวิธี อย่างต่อเนื่องค่ะสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ พอเขามีอาการเอ่อเจ็บแทงขึ้นมาก็ก็จะมีความความเจ็บก็คือองค์เวทนาขึ้นมาค่ะพอมีความเจ็บขึ้นมาค่ะองค์ตัณหาที่คอยกระซิบเขาก็เกิด ขึ้นมาด้วยค่ะเกิดขึ้นมาด้วยเอ่อ ก็ไม่สนใจก็เจริญมรรควิธีอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ พอเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะก็จะมีจังหวะที่เอ่อ อ่อนเพลียแล้วเขาก็มีเอ่อหลับกลางอากาศค่ะพอมีหลับกลางอากาศข้าพเจ้าก็ไม่สนใจก็เจริญมรรควิธี สี่องค์ธรรมค่ะช่วงที่ สัมปชัญญะขาดหายไป ไม่มีสัมปชัญญะตรงนั้นค่ะ ก็ดับผัสสะ ขึ้นมาได้พอดับผัสสะสำรวมขึ้นมาได้ก็เร่งความเร็วขึ้นมาพอเร่งความเร็วขึ้นมาค่ะ เขาก็จะเป็นจังหวะที่ จะหลับกลางอากาศแต่ก็ยังไม่หลับอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็สามารถที่จะทรงสภาวะไว้ได้ก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องอยู่อยู่อยู่ตรงนี้ค่ะ องค์ตัณหาที่คอยกระซิบเขาก็ทำงานของเขาไปข้าพเจ้าก็ไม่สนใจแล้วข้าพเจ้าก็เริ่มมีอาการ ปวดขาด้วยค่ะนั่งแล้วเขาก็ปวดเมื่อยอย่างเงี้ยค่ะก็อดทนต่อสู้ค่ะองค์ตัณหาที่คอยกระซิบก็ทำงานอยู่อย่างต่อเนื่องก็ไม่เชื่อ ไม่ลืมตาไม่ขยับเขยื้อนอะไรเลยค่ะ จนนาฬิกาเขาก็ดังหมดเวลากำหนดออกจากสมาธิค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุครับ ก็ถือว่าร่างกายเจ็บป่วยอยู่เนาะ สามารถที่จะ ต่อสู้กับกิเลสโดยรวม มาโดยรวม เป็นผลที่ดี เราก็ยังไม่ได้เสียหายอะไร ปกติเมื่อก่อนนี้ ก่อน ถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้ท่านก็ไม่เอาแล้ว นะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นผู้ที่มีความบากบั่น ภาคเพียรไม่ทอดทิ้งธุระ ของพระศาสดา ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง จึงทำให้ท่าน สามารถที่จะ ล่วงก้าวก้าวล่วงนะครับในธรรมพระองค์ ในการต่อไปได้ ก็ขอให้รักษาความเพียรนี้ไว้ ครับรักษาความเพียรไว้เพราะว่ามันก็จ้องเล่นงานเพราะฉะนั้นจุดใช้กำลังจึงสำคัญมากเมื่อผ่านวิตกวิจารระยะหนึ่งต้องรีบใช้กำลังด้วยความรวดเร็ว เมื่อตัณหาเข้ามาก็ที่ก็หยุดใช้กำลังอีกด้วยความรวดเร็ว นะครับ
อืม
เออสักสภาวะหนึ่งเข้ามาสิ่งใกล้ผมก็หยุดชาร์จอีกเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องชาร์จตัวนั้น ชาร์จตามลำดับลำดับลำดับอย่าปล่อยให้เขาเข้ามานะครับ เพื่อทำทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปดูธรรมทั้งหลายปุ๊บชาร์จเลยธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปดูธรรมทั้งหลายชาร์จเลย นะครับในขณะที่กำลังสู้กันอยู่ก็ชาร์จต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็จะสงบไปเองธรรมเขาก็จะไหลของเขาเองอีก ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ไหลถ้าท่านทำถูกต้องยังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องไหล ครับเขาจะต้องเป็นไปตามสภาวะ แต่ถ้าท่านทำผิดยังไงเขาก็มีสภาวะของมารผู้มีบาปมารผู้โดนจิตแล้วก็มาเขาสิ่งใดผมก็จะถล่มแหลกลานเช่น นะครับ ผัดกันลุกผัดกัน ชนะพากันแพ้อยู่อย่างนี้แหละทีนี้รู้จังหวะแล้วรู้จังหวะก็อย่าไปให้เขามา ย่ำยีต่อไป รู้แล้วว่าจะต้องจัดการเขายังไง พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
นั้นจุดใช้กำลังจึงสำคัญมาก นะครับอย่าปล่อยให้เขา เข้ามาชาร์จท่านท่านต้องไปชาร์จเขา แม้ทุกทีเนี่ยเขาจะต้องมาชาร์จท่านแต่ตอนนี้ท่านเริ่มกลับไปชาร์จเขาแล้วแต่ยังไม่พอการชาร์จนี่ยังไม่พอต้องเพิ่มจุดชาร์จ เคยมีสี่ห้าจุดต้องเพิ่มเป็นสิบกว่าจุดอย่างเงี้ย เพื่อไม่รั่วไม่งั้นจะรั่ว นะครับจะรั่ว สิ่งเหล่านี้ก็ไปแก้ไขก่อนนะครับเมื่อแก้ไขแล้วก็ก็จะมีกำลังขึ้นมายิ่งตอนเนี้ยนะท่านก็เริ่มดีขึ้นแล้วจากอาการเจ็บป่วยนะครับเมื่อเขาดีขึ้นแล้วกำลังก็จะเกิดขึ้น ขณะเจ็บป่วยเขายังไม่สามารถจะเล่นงานท่านได้ มันเมื่อท่านมีกำลังดีขึ้นแล้วท่านย่อมจัดการเขาได้แน่นอนนะครับแต่ก็อย่าประมาท อย่าประมาทอย่าทอดทิ้งธุระ ถ้าท่านทอดทิ้งธุระของพระศาสดา ก็จะเป็นหนทางที่จะทำให้มารเข้ามาย่ำยีท่านได้อีก เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุ
อย่างนั้น อนุโมทนาสาธุครับท่านบุญญาสิริโภไคยผู้เดินมรรคในระดับพระอนาคามี ในส่วนของปฐมฌานเป็นแค่นี้ก่อนนะครับอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุ